เวลาเล่นละครชอบเล่นเป็นบทบาทไหนมากที่สุดครับ
ตัวตลก
ตัวตลกผมเคยเข้าใจว่าคุณนั้นเป็นใครคุณหมายอะไรคุณการอะไรคุณเป็นมา คุณมีอะไรคุณอยากได้อะไรคุณจะไปที่ไหน แย่ จับขวาบ้าน เหมือนมือหมากระดิ่งเลย กดเข้าไปกดเข้าไป ได้ไหมกดเข้าไป แม่ปู เสียงแมวน้ำเสียงแมวน้ำ ตบมือตบมือตบมือแกตบมือ เดี๋ยวแบบ เออ กระดกไม่กระดก กระดก
กระโดด
รถบัสรถบัสเล่นเล่นเรื่องอะไรคะ
พ่อยุ่งครับพี่ป๊อปพี่มิวครับ
เกี่ยวอะไรด้วย
เป็นพี่เลี้ยงเด็กครับ
ชอบใครมากกว่าพี่โป๊ปหรือพี่มิว
ส่วนใหญ่ผมผัดกับแม่พี่โป๊ป
อ๋อชูบเหรอ เดี๋ยวมาทำงานก่อน โตแล้วทำอะไรก็ได้